โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดของเช้าวันจันทร์กันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเมย่าจะแต่งตัวเป็นสไตล์แบบสีขาวเป็นลุค total look เนี่ยจะเป็นสีขาวล้วนนะคะ จะเป็นกางเกงลูกไม้สีขาวเป็นแบบผูกนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อกล้าม crop ค่ะ ซึ่งตอนแรกเสื้อกล้ามเราไม่คิดว่ามันจะใส่ได้นะทุกคนคือมันตัวเล็กเหมือนแบบเสื้อผ้าหมา แต่ว่าเราใส่ได้งงมาก แล้วก็ในส่วนของกางเกงนะคะ เวลาเราใส่เนี่ยก็ต้องมีการแบบร้อยเชือกเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พันรอบเอว แล้วก็มาผูกไว้ที่ด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถทำเป็นโบก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะผูกเป็นแบบของมิโยก็ได้ แต่ตอนนั้นถ้าผูกเป็นโบแล้วมันรู้สึกสั้นไปทุกคน ก็เลยชอบแบบนี้มากกว่านะคะ ทาด้า อันนี้ก็จะเป็นลุคที่ได้ในวันนี้เลยค่ะ เวลาใส่ชุดสีขาวล้วนเรารู้สึกว่าแบบมันทำให้ตัวเราดูแบบโปร่งๆนะคะ แล้วก็ดูแบบเป็นคนสะอาดอะไรแบบนี้เนาะ เราก็เลยเลือกเสื้อใส่สีขาวนะคะ ส่วนกระเป๋าในวันนี้นะคะ ก็คือแมทช์ได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเราแต่งตัวเป็นสีขาวใช่ไหมคะ กระเป๋าเนี่ยก็คือสีอะไรก็ถือเข้าหมดเลยนะคะ วันนี้เราก็เลือกมาเป็นสี shocking pink แล้วก็ถือแบบคล้องมือแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็ต้องใส่นาฬิกาแบบนี้ทุกวันเป็นของกามินนะคะ นี่คือมันต้องมีแบบอะไรติดข้อมือทุกคน แล้วก็วันนี้เราจะใส่แหวนเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าให้แบบดูมีความเป็น lady ขึ้นมาเนาะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของรองเท้าวันนี้นะคะ ก็จะใส่เป็น Birkenstock นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลหม่นเทาเข้มๆนิดนึงนะคะ นี่อันนี้ก็คือพร้อมออกจากบ้านแล้วค่ะ แต่แสงดีมากก็เลยแวะมาถ่ายในสวนให้ดูก่อนนะคะ จ๊ะเอ๋น้องเต่า มาทักตลอดเลยตัวนี้
ตอนนี้เดิน ออกมาซื้อดอกไม้ที่ปากคลองนะคะ ต้องใส่เสื้อออกมาด้วย ซึ่งเสื้อตัวเนี้ยคือมันดีมากทุกคน มันเป็นเสื้อของ Uniqlo มีดอกไม้น่ารักไหม มันเป็นเสื้อของ Uniqlo นะคะ สามารถใช้ใส่คลุมได้แล้วก็เป็นสีเบจด้วยทุกคน มันดีมาก ความยาวก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบปิดลงมาได้แบบเยอะพอสมควรเลย แล้วมันก็ใส่ได้บ่อยมากทุกคน ไปแหละ
ต่อกันด้วยลุคของเช้าวันอังคารวันที่ 2 กันค่ะ วันนี้เราจะแต่งตัวสไตล์เด็กนักเรียนนอกแต่ใจเรียนที่ไทยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเสื้อมันจะดูอาจจะร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าข้างในเราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ นี่มันก็จะประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราเรียนในห้องแอร์วันนี้ก็อาจจะแบบหนาวนิดนึงก็เลยใส่เป็นเสื้อแขนยาวอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนกระเป๋านะคะเป็นกระเป๋าสะพายอันนี้สั่งทำใบต่อใบนะคะ มันดีมากมันดูแบบมินิมอลสุดๆทุกคนแล้วก็จุมากๆนะคะ รองเท้าวันนี้ใส่เป็น Birkenstock อีกแล้วค่ะ เป็นรองเท้าคู่ใจเราที่เราชอบมาก พร้อมแล้วก็เตรียมไปเรียนกันที่มอกันเลยค่ะ หลังเลิกเรียนนะคะ วันนี้เราก็มาแวะกันที่ The Circle นะคะ เพราะว่าเราจะมาตามล่าหา Acai Story นะคะ เราชอบมาก วันที่ 3 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปมอกันนะคะ เราก็จะใส่เป็นกางเกงขายาวสีขาวนะคะ ซึ่งมันไม่เชิงแบบเป็นกางเกงยีนทุกคน มันเหมือนเลกกิ้งผสมยีนนะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อกล้ามไม่รัดรูป เป็นสีมิ้นท์นะคะ ซึ่งสายเขาก็จะแบบค่อนข้างเล็กเลยทุกคน เวลาใส่ขึ้นมาแล้วเราชอบมาก แล้วเราชอบสีมิ้นท์อยู่แล้วนะคะ ใส่แล้วรู้สึกว่าเข้ารูปกับเรามากๆเลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเต็มตัวชุดเต็มตัวของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย และในส่วนของ accessory วันนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นแหวน1วงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกำไลแบบพันข้อมือนะคะ เป็นเพชร แล้วก็ใส่กำไลอีกอันนึงซ้อนทับค่ะ ซึ่งเซตนี้เป็นเซตที่เราชอบมากทุกคน มันใส่เข้ากับทุกชุดได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เป็นตุ้มหูด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเพชรล้วนเนาะ อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่าใส่ง่ายมากๆ แมทชิ่งกับชุดได้ง่ายสุดๆเลยค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน พร้อมออกจากบ้านแล้วค่ะ แล้วก็เราต้องใส่นาฬิกาด้วยนะคะ วันนี้ลืมไปเลย อันนี้เราก็จะใส่เป็นกามินเหมือนเดิมนะคะ สีนี้ก็คือแมทช์ได้ทุกลุคจริงๆง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนกระเป๋าของวันนี้นะคะ ก็คือเรามีเรียน2วิชา แล้วก็จะต้องใช้ iPad กับหนังสือเนาะ ซึ่งค่อนข้างหนาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าที่เราสั่งปักชื่อของเราเองนะคะ สีคลีนมากๆ แล้วก็หิ้วแบบนี้ได้ด้วยทุกคน และที่สำคัญคือน้องจุมากนะคะ สามารถใส่ iPad ได้กระเป๋าตังค์ได้หนังสือหนาๆแบบเมื่อกี้ได้2เล่มเลยนะคะ แล้วก็วันนี้คือเราเรียนมีอยู่คาบหนึ่งที่หนาวมากทุกคน เราก็ต้องเอาเสื้อกันหนาวที่หนาๆมานะคะ ตัวนี้คือชอบสุดๆ แล้วเป็นลายแบบขาวดำเป็นอะไรที่เบสิกมากๆนะคะ แล้วใส่คือเข้ากันมากทุกคนดูสิ รองเท้าแบบหัวแหลมสีทอง ดีมากๆ เดินสบายสุดๆนะคะ อันนี้เป็นวิวจากชั้น8ของมอแล้วค่ะ ติดแม่น้ำเลย ของวันที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะแต่งตัวให้ทั้งอยู่บ้านได้ด้วย แล้วก็ออกไปข้างนอกได้ด้วยเหมือนเดิมค่ะ เสื้อของเรานะคะจะเป็นสีเบจนะคะ แล้วก็ออกเป็นเสื้อกล้าม แต่ว่าปิดมาจนถึงแบบ คอเลยนะคะทุกคน ส่วนกางเกงเราก็จะใส่เป็นกางเกงยีนขาสั้นนะคะ ลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จะออกแนวคลีนๆนะคะ ค่อนข้างที่จะ earth tone นิดนึง แต่ก็ไม่เชิงทุกคน แต่มัน คือเราชอบสีโทนนี้มากๆ พอมีกระเป๋าปุ๊บ earth tone เลย เพราะว่ากระเป๋าของเราเป็นสีน้ำตาลนะคะ เข้ากับเสื้อมากๆเลยค่ะ ส่วนสร้อยเส้นนี้นะคะ เราชอบมากนะคะ เป็นของ Accessorize นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบตัว M เข้ากับชื่อเราพอดีเลยค่ะ แล้วก็ต่างหูในวันนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นแบบไม่ได้เป็นแป้นอะไรหรือว่าไม่ได้เป็นหนีบนะคะ แต่ว่าเป็นแบบเกี่ยวเข้าไปเนาะ ก็คือเป็นเหมือนแค่กิมมิคเล็กๆที่หูนะคะ แล้วก็ใส่แค่ข้างเดียวค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ในส่วนของกำไลในวันนี้นะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นของ Swarovski นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแหวนใส่วงเดียวค่ะวันนี้วันศุกร์แบบนี้นะคะ
สำหรับ
วันนี้มิโยก็อยู่บ้านเนาะ เพราะว่าเราเรียนเป็นออนไลน์แทนนะคะ เราก็จะแต่งตัวแบบสบายๆเลยค่ะ เสื้อจะเป็นเสื้อกล้าม crop นะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งก็จะมีซับในในตัวเนาะ คือเป็นอะไรที่ใส่สบายมากทุกคน แล้วก็เนื้อผ้าเขานิ่มมากๆนะคะ ส่วนกางเกงก็จะเป็นกางเกงสีดำแบบนี้เลยค่ะ กางเกงก็จะใส่สบายเหมือนกันเป็นทรงเอวสูงนะคะ เพราะว่าเสื้อกล้ามมันเป็นเสื้อ crop เนาะ เราก็ไม่อยากใส่กางเกงให้มันแบบว่าเอวต่ำจนเกินไปนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นลุคของวันนี้นะคะ ชิลมาก accessory คือไม่ได้ใส่เลย
We gon' get it poppin', we gon' get it poppin'.
Few moments later.
เข้าสู่โหมดตั้งใจแป๊บหนึ่งนะคะ คือวันนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะเรียนเป็นออนไลน์เนาะ เพราะว่ามันเป็นตรงกับวันหยุดยาวนะคะ ก็จะออกแนวตั้งใจหน่อยค่ะ
สำหรับวันเสาร์นะคะ เดี๋ยววันนี้มิโยจะแต่งตัวออกแนวแบบสบายๆ ลุคดูธรรมดาแต่ชิคๆนะคะ ในส่วนของเสื้อจะใส่เป็นเสื้อยืดโปโลสีขาวค่ะ ไม่ได้รัดรูปขนาดนั้นนะคะ แล้วก็กางเกงใส่เป็นกางเกงยีนขายาว ออกแนวสลิมนิดนึงเนาะ แล้วก็มันจะมีรอยขาดเบาๆนะคะ เพราะว่าแบบชอบให้มันมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย พอใส่ด้วยกันขึ้นมาใส่แบบ tuck in นะคะ ก็ดูไม่หญิงสาวจนเกินไป ส่วนรองเท้าก็จะใส่เป็น Hostler แบบแปะนะคะ แล้วก็มีส้นค่ะ
ตอนนี้มีก็กำลังจะเอาขนมไปส่งลูกค้านะคะ ตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ฟาร์มโกโก้กันเนาะก็คือนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมวันนี้ถึงแต่งตัวแบบกางเกงยีนเสื้อสีขาวแต่ว่าเวลาไปฟาร์มก็คือเราไม่ได้แบบไปฟาร์มที่ต้องเสื้อจะเลอะง่ายอะไรอย่างงี้ทุกคนคือเราไปดูสวนไร่โกโก้นะคะ เพราะฉะนั้นคือตอนแรกจะใส่เสื้อสีดำแล้วก็แบบนึกขึ้นได้ว่ามันจะอมความร้อนทุกคนมันจะทำให้ยิ่งร้อนนะคะ ก็เลยแบบเปลี่ยนมาเป็นใส่เสื้อสีขาวแล้วก็เป็นกางเกงยีนเนาะเพราะกางเกงยีนถ้าเลอะมันก็จะแบบไม่เลอะง่ายนะคะ ส่วนบราวนี่นะคะ อันนี้เป็นของร้านเราเอง คือถ้าใครสนใจนะคะ มันจะเป็นแบบบราวนี่เนาะ มีทั้งหมด 5 หน้านะคะ Oreo Choc Chip Plain Peanut Butter แล้วก็อัลมอนด์นะคะ 1 กล่องมีทั้งหมด 12 ชิ้น 480 บาทนะคะ สามารถส่ง EMS ได้ด้วยนะคะทุกคน ได้อร่อยภายใน 1-2 วันแน่นอนค่ะ
วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ยมิโยต้องมีเข้าไปทำธุระแถวตัวในเมืองนะคะ เราก็มาดูลุคการแต่งตัวกันค่ะ กางเกงจะใส่เป็นกางเกงไม่รัดรูปนะคะ คล้ายๆเป็นเนื้อกางเกงยีนสีดำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อกล้ามเส้นเล็กมากๆเลยนะคะ มี detail ดอกไม้ตรงอกเล็กๆน้อยๆเนาะ น่ารักมากทุกคน เราชอบสีที่เขาปักมากๆนะคะ แล้วก็ทรงดอกไม้คือสวยมากๆเลยค่ะ แต่ส่วนตัวเราคิดว่าแบบเสื้อข้างหลังมันมีความแบบรัดแน่นตรงเนื้อนิดนึงนะคะ เราก็เลยอยากหาเสื้อคลุมอะไรมาปิดหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อของ Uniqlo นะคะ มันดีมากๆ ช่วยกันหนาวได้ด้วย แล้วก็แมทช์กับเสื้อผ้าตัวอื่นได้ง่ายมากๆ วันนี้ก็มาผูกที่อกแบบนี้นะคะ ก็ได้เป็นอีกหนึ่งสไตล์ค่ะ ส่วนกางเกงทำให้เรามีเอวมากทุกคน มันเลิศมาก อันนี้เดี๋ยวเราจะมาประดับเครื่องประดับกันนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นตุ้มหูนะคะ วันนี้ใส่เป็นวงสีทองแบบนี้เนาะ คือเราชอบตุ้มหูอันนี้มากทุกคน มันเหมือนทำให้มันมีอะไรขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าตัวน้องค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องระหว่างวันก็ต้องระวังแบบมันก็จะชอบเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ เพราะว่าข้างมันเป็นแบบวงแหวนอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมออกจากบ้านแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราใส่แหวนทั้งหมด2วงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนึงก็จะมีตุ้มๆขาวๆนิดนึงค่ะ ทำธุระในเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหากาแฟกินกันดีกว่า ช่วงนี้ติดกาแฟมากทุกคน